โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ตอนนี้ทางเบื้องบน ทั้งพระ ทั้งเทพ เอากองบุญประคองไว้เป็นวันๆ ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ กับเจ้ากรรมนายเวรของท่านทั้งหลาย และหมู่มารทั้งหลาย บางครั้งหมู่มารก็มีพลังมากกว่า เพราะกรรมที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นในแต่ละวัน ศีลห้าแทบไม่เหลือ ศีลข้อหนึ่ง แต่ละวันโลกมนุษย์ฆ่าสัตว์ไปมากมายเท่าไหร่ ลองดูเรือแต่ละลำ ฆ่าสัตว์ได้มากเท่าไหร่ ยังไม่รวมนับสัตว์อื่นอีกมากมาย แถมมนุษย์ยังรบราฆ่าฟันกันเพื่อแย่งผลประโยชน์ ศีลข้อ2 ลักทรัพย์ผู้อื่นไปเท่าไหร่ หรือหลอกลวงเอาทรัพย์ผู้อื่นมาเป็นของตน เช่นทุกวันนี้ หลอกลวงทางการส่งของ และไม่ได้ส่งตรงตามที่ต้องการ มีมากมายเกิดขึ้นทุกวัน ศีลข้อ3 ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น แทบไม่ต้องพูด มนุษย์ ธรรมชาติสรรสร้างให้หญิงคู่กับชาย แต่ทุกวันนี้ผิดเพี้ยนกันไปหมดแล้ว เพราะอำนาจราคะแรงกล้า ศีลข้อ4 โกหกหลอกลวงผู้อื่น มากมายเหลือเกิน ศีลข้อ5 สุราเมรัย ยาเสพติดทุกชนิด พลังแห่งการทำดีมีน้อยมากเหลือเกิน ส่วนใหญ่ไปลุ่มหลงในกิเลสตัณหากันหมดเลย หากว่าท่านได้ดูในนรกนั้นมากมายกว่าคนที่ขึ้นสวรรค์นั้นเหลือเกิน คนตกนรกแทบนับไม่ได้ ทางเทพและมารนั้นมีการบำเพ็ญภาวนาตลอดเวลา หาใช่เทพอย่างเดียวไม่ เพราะมารเขาก็ภาวนาไม่น้อยกว่าเทพ แต่เมื่อได้บุญบารมีแล้ว มักเอาไปใช้ในทางที่ผิด มารมีมากกว่าเทพ หาประมาณมิได้ การจะควบคุมให้เขาอยู่ในศีลในธรรมนั้น ยากมาก แทบเป็นไปไม่ได้ ทั้งพระทั้งเทพ ท่านจึงได้ภาวนาหนัก เพื่อเอากองบุญประคองโลกนี้ไว้ แต่คงได้ไม่นาน เพราะตอนนี้เกินต้านทาน เพราะอำนาจกรรมของมนุษย์เอง จึงต้องมีการชำระล้างในเร็ววัน ก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป หากว่าขาเราเน่าแล้ว เราจะต้องตัดขาทิ้ง เพื่อไม่ให้เชื้อโรคลามไปที่อื่น เพื่อรักษาชีวิต ต้องตัดทิ้งบางส่วน ในใจกลางอนันตจักรวาล มีพระอยู่องค์หนึ่ง คล้ายสมเด็จองค์ปฐม ท่านสอนสรรพสัตว์ให้ตั้งอยู่ในความดี มีทั้งเทพ ทั้งมาร ทั้งมนุษย์ต่างดาว หลายจำพวก เป็นหลายเผ่าพันธุ์ หากว่าท่านมีพลังจิต สามารถขอพุทธเจ้าท่านนำทางไปดูได้ ที่นั่นมีทั้งพระสงฆ์และพระโพธิสัตว์ที่ช่วยกันโปรดสรรพสัตว์ไปทั่วทั้งอนันตจักรวาล มีหลายสถานที่ในการที่เขาภาวนากัน ขอท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาทในความดีในการภาวนา กว่าจะบรรลุธรรมนั้นต้องใช้เวลาเป็นอสงไขยแสนมหากัปทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป คำทำนายต่างๆ ทั้งพระ ทั้งเทพ ทั้งครูบาอาจารย์ ท่านได้มาเตือน ปีนี้คงได้เห็นกัน ตอนแรกท่านว่าเดือนนี้น่าจะเกิด แต่ไม่รู้ว่าท่านจะประคองไปได้กี่วัน กี่เดือน กี่ปี ขอให้ท่านจงรีบสร้างความดีกันไว้ คำพูดของพระแม่กวนอิม ท่านเคยเตือนภัยพิบัติในครั้งนี้ แม้โลกจะมีกายดังเหล็กไหล กล้าแข็งเพียงใด ก็มิอาจรอดพ้นจากภัยพิบัติในครั้งนี้ไปได้ หากคุณงามความดีของโลก และศีลธรรมไม่เพียงพอ ก็มิอาจรอดไปได้ น้ำตาของแม่แทบเป็นสายเลือด สงสารลูกๆของแม่เหลือเกิน แม้เหล่าเทพไทยเทวา หรือพระโพธิสัตว์ก็มิอาจมีเวลามาแสดงฤทธิเดช เรียกฟ้าเรียกฝน เรียกลม หรือมาแสดงฤทธิ์ใดๆ ให้มนุษย์ได้ดูเลย จะมีก็แต่หมู่เหล่ามารมาแสดงฤทธิเดช และหลอกลวงไปเป็นพวก และเวลานั้นเหล่านำพาไปทำในทางที่ผิด จะขึ้นสวรรค์หรือสำเร็จมรรคผลนั้นแสนยากเย็น มารนั้นมีเล่ห์กลมากมายหลายแสนวิธี ส่วนใหญ่สรรพสัตว์จึงตกเป็นทาสของมาร ทุกวันนี้ทั้งพระอริยสงฆ์ทั้งเทพ พรหม พระโพธิสัตว์ มหาเทพ งานหนักมากๆ วิ่งวุ่นทั้งวัน คอยกันเหล่าหมู่มารทั้งหลายที่มาจากหลายจักรวาล และต้องดูแลหลายที่และหลายจักรวาล แทบจะไม่ได้เป็นอันกินอันนอน มิได้มีเวลาแม้แต่นาทีที่จะมาแสดงฤทธิเดช หรือปลอมตัวเป็นองค์นั้นองค์นี้หากอยากรู้เทพองค์จริงหรือไม่จริง ข้าพเจ้าแนะนำให้อธิษฐานถึงบารมีพระรัตนตรัย หากเป็นเทพจริง ขอให้ไม่ร้อนรุ่ม หากเป็นเทพปลอมตัวมา ก็ขอให้ร้อนรุ่ม และจากไปด้วยดี พระโพธิสัตว์กวนอิมได้เข้าเฝ้า พระผู้เป็นเจ้าเบื้องบนสูงสุด เพื่อกราบบังคมทูลรายงานถึงความดีความชั่วที่มนุษย์ได้กระทำ ครั้นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ทรงทราบข่าวสภาพความเลวร้ายบนโลกมนุษย์ก็ทรงพิโรธยิ่งนัก และกล่าวติเตียนเหล่าเทพยดาทั้งหลายว่า เสียแรงเปล่าที่ชาวโลกพากันจุดธูปบูชากราบไหว้ แต่กลับไม่ยอมอบรมสั่งสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น มาจนบัดนี้ในโลกมนุษย์จึงเนืองแน่นไปด้วยคนใจหยาบช้า ผู้คนไม่มีมโนธรรม สำนึกหลงเหลือ ดังนั้นจึงต้องมีราชโองการลงโทษทัณฑ์ให้เกิดภัยพิบัติต่อเนื่องกันหลายปี เพื่อกำราบคนชั่วช้าสามานและเปลี่ยนจิตใจชาวโลกเสียใหม่ ในเวลานั้นบรรดาทวยเทพทั้งหลายได้กราบทูลวิงวอนแม้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแห่งทะเลทักษิณก็สุดพระวรกายหมอบลงกราบทูลขอให้โปรดกรุณาแก่ชาวโลกพระองค์ได้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า ผู้ชั่วร้ายสมควรดับผู้ดีงามควรคัดออก องค์เง็กเซียนฮ่องเต้จึงทรงมีพระบัญชาชี้ขาดว่า ดีชั่วสองฝ่ายแยกกันให้สงครามเจาะจงเลือกที่เกิดให้โรคระบาดเจาะจงเลือกคนเป็นและให้จอมเทพพิทักษ์ธรรมรับราชองค์การกวาดล้างมนุษย์ที่กระทำความชั่วร้ายผู้ใดประพฤติผู้นั้นต้องถูกตรวจตราควบคุมเก็บกวาดให้เรียบร้อยไม่ให้เหลือไว้ในโลก สุดท้ายนี้การเปิดเผยความลับสวรรค์ได้ขออนุญาตเบื้องบนทุกครั้งเบื้องบนท่านปรารถนาให้ทุกท่านได้รีบสร้างความดีและการมีสติการเตรียมความพร้อมเพราะทุกวันนี้ทั้งพระทั้งเทพท่านเหนื่อยมากๆเพื่อช่วยทุกคนทุกท่านได้มีดวงตาเห็นธรรมรีบสร้างบุญบารมีและพระอริยสงฆ์ท่านก็พยายามออกมาเตือนบ่อยๆขอให้ทุกท่านมีดวงตาเห็นธรรมรีบสร้างบุญบารมีที่ไม่ได้เตือนบ่อยเพราะเหนื่อยมากๆบางวันฝ่ายดีมีพลังมากกว่าด้วยบุญของท่านแต่บางครั้งฝ่ายอธรรมมีพลังมากกว่าเพราะคนชั่วมากกว่าส่วนใหญ่ฝ่ายอธรรมมีพลังมากกว่าฝ่ายดีได้แต่พยายามประคองไว้ไปวันๆสุดท้ายนี้ขอย้ำอีกทีว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ